ทับสมิงคลาเป็นหนังปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นหนังที่มิตรใส่หน้ากากอินทรีแดงเรื่องที่สองแล้วไม่มีใครมีเลย เขาเป็นพระเอกหนังไทยคนแรกที่แสดงหนัง สิบหก มม.ไว้มากที่สุดในประเทศไทย หนัง Mitr Chaibancha สำหรับผมจึงเป็นหนังที่มีคุณค่าอดีตที่เก็บอยู่ในฟิล์มภาพยนตร์มันไม่มีวันตาย เหตุที่ต้องออกตามหาฟิล์มหนังเก่าเพราะว่าไปรู้จักนักพากย์หนังท่านหนึ่งเป็นนักพากย์ที่มีชื่อเสียงชื่อคุณโตพันธมิตรก็เลยได้ความรู้จักแกว่าหนัง สิบหก มม.ที่มันไม่มีออกวิดีโอให้เราดูที่มันไม่มีเพราะว่ามันไม่มีฟิล์มไง หนังในอดีตเรื่องไหนที่เราเคยดูมันมีความอยากดูอีกถ้าอยากดูหนังที่ไม่มีต้องหาฟิล์มนั่นแหละจุดกำเนิดที่ทำให้เราเริ่มตะเกียกตะกายในการหาฟิล์ม ตอนที่ผมได้หนังมิตรเรื่องทับสมิงคลา ทับสมิงคลาเป็นหนังปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นหนังที่มิตรใส่หน้ากากอินทรีแดงเรื่องที่สองแล้วไม่มีใครมีเลยเรื่องไหนที่พวกเรามีให้สังเกตว่าคนอื่นก็จะไม่มีแต่เรื่องที่คนอื่นมีพวกผมก็จะไม่มีเพราะ สิบหก มม.นั้นส่วนใหญ่จะเหลืออยู่แค่หนึ่งชุดหรือหนึ่งก๊อปปี้เท่านั้นเอง เหมือนผมไปเจอหนังเรื่องแรกของ Mitr Chaibancha เรื่องชาติเสือเป็นหนังที่ไม่มีใครมีเลยแล้วผมตามไปจนรู้ว่าคนที่ฉายหนังเรื่องชาติเสือคนสุดท้ายอยู่ที่สระบุรีแล้วมีคนปทุมธานีไปขอซื้อฟิล์ม สิบหก ทั้งหมดเพื่อที่จะไปเปิดบริการหนังที่อุดรได้คุยกับคนที่ฉายด้วยคนที่ฉายก็บอกว่ามันอยู่ที่ผมนี่แหละแต่ว่าไม่รู้มันจมน้ำหรือว่ามันถูกไฟไหม้แต่ที่ผมไปเจอชาติเสือ Mitr Chaibancha ผมไปเจอในฉากไตเติ้ลก็เลยเป็นชาติเสือที่เหลือเศษๆอยู่ที่เดียวที่ผมเอาไปลงให้คนดูนั่นแหละว่านี่คือชาติเสือที่เราได้มา การที่เรารู้ว่าฟิล์มหนังในดวงใจเราที่อยากเห็นอยากได้นะมันมีอันเป็นไปอย่างนี้แรกๆเราก็บอกไม่เป็นไรเราไปหาชุดอื่นแต่หลังๆนี่เราเราจะเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่มีชุดอื่นไง ถ้าชุดนี้ไหม้ก็คือจบเลยมันคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่จริงๆที่เราได้มา อดีตที่เก็บอยู่ในฟิล์มภาพยนตร์นี่มันไม่มีวันตายเราฉายเมื่อไหร่เราก็จะเจอภาพมันมีชีวิตง่ายๆอย่าง Mitr Chaibancha ตายไปแล้วนะเราไม่มีโอกาสเห็น Mitr Chaibancha ในแง่ที่เขาจะมีชีวิตเดินอยู่ตามถนนหนทางแต่เราหยิบฟิล์มหนัง Mitr Chaibancha ขึ้นมาฉายดูเราจะเห็น Mitr Chaibancha มีชีวิตอยู่ในอายุของฟิล์มปีนั้นๆเลย
สวัสดีครับ ผม Mitr Chaibancha
แล้วเราย้อนไปดูว่าเราทันดูหนัง Mitr Chaibancha ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จอกลางแปลงมันคือตัวตนของเราอ่ะที่มันคงไม่หายไปอ่ะบางคนถามผมว่าเกษียณอย่างนี้แล้วมาฉายหนังอ่ะมันเหมือนกับไม่มีอะไรทำเหรอถึงมาทำแต่จริงๆอ่ะผมอยู่กับหนังมาตั้งแต่เด็กถ้าเราบอกว่าเราเกษียณแล้วเราหยุดฉายหนังแล้วคนที่ยังไม่ได้ดูหนังมิตรเราอีกหลายๆคนที่เราไปไม่ถึงเขาอ่ะแล้วเราจะทำยังไง เราหาฟิล์มหนังมาเราพากย์หนังมาเราอยากให้คนดูไม่งั้นทุกวันนี้ใครมาขอให้ไปฉายที่ไหนไปฉายได้ผมไปเลยตังยังไม่เอาเขาเลยเพราะว่าอยากให้เขาได้เห็น บางคนถามว่าแล้วจะเกษียณตอนไหนถ้าตอบว่าตอนคนไม่ไม่ชอบหนังไทยผมก็ว่าผลิตผลที่เราทำร่วมกันมากับคนหลายคนไม่มีวันที่คนจะลืมหนังไทยก็เลยคิดว่าก็น่าจะทำไปเรื่อยๆ